รวม 10 ของเล่นยุค 90 ใครเคยเล่นแบบไหนบ้าง ไปดูกันเลย อันแรกนะคะคือทามากอตเราสามารถเลี้ยงน้องเป็นสัตว์ต่างๆได้ ต้องหมั่นเข้ามาดูน้องนะคะ ให้อาหารป้อนข้าวป้อนน้ำ ถ้าวันไหนเราไม่เข้ามาดูน้องอาจตุยได้ค่ะทุกคน ต่อมาเอาไว้เล่นเพลินๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นไปทำไม มันคือตารางตัวเลข 1-15 เราต้องเรียงเลขตั้งแต่ 1 ถึง 15 ให้ได้ เพราะว่าเลขมันจะสลับกันอยู่ค่ะ คิดง่ายๆเหมือนเอาไว้ฝึกสมอง เพราะว่าเราจะทำยังไงให้เลขมันเรียงกันให้ได้ 1-15 ค่ะ ต่อมาเรียกว่าหมากเก็บกำลังดังในช่อง Netflix ชื่อเรื่อง Squid Game วิธีเล่นคือนำโซ่พลาสติกมาต่อกันให้ได้ 5 กอง แล้วโยนรับทีละหนึ่งให้หมดกอง ถ้าใครทำร่วงก็คือแพ้ แต่เกมนี้มีหลายด่านนะ ถ้าใครเคยเล่นครบทุกด่านแล้ว ถือว่าคุณไม่เด็กแล้วนะปลอสมัยตอนเด็กๆ เราไม่มีเงินซื้อลูกโซ่ เราสามารถใช้ก้อนหิน 5 กองได้เหมือนกัน เล่นสนุกๆได้เหมือนกันไม่มีปัญหาจ้า อันต่อมาอันนี้ก็ดังในซีรีส์ Squid Game เหมือนกัน เรียกว่าลูกข่าง วิธีเล่นง่ายๆ คือเราเอาเชือกมาพันรอบๆ แล้วปาออกไปยังไงก็ได้ให้ลูกข่างหมุน เพราะว่าบางคนถ้าปาออกไปลูกข่างจะไม่หมุนถือว่าแพ้ค่ะ ต่อมาไม่ใช่เกมบอยแต่อย่างใด ลักษณะคล้ายๆเกมบอยข้างในมีน้ำ เราต้องกดซ้ายกดขวาขึ้นลง ให้ห่วงสีสีเข้าไปในแท่งทั้งสองให้ครบให้ได้ แกอันนี้สนุกมากสำหรับหมู่สาวๆ มันเรียกว่าตุ๊กตากระดาษ เอาไว้เล่นเพลินๆกับเพื่อนๆ แต่งตัวน้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผม สมัยนั้นสาวๆชอบมาก อันนี้เรียกว่าเกมเศรษฐี สมัยนั้นสนุกมากสามารถเล่นกับเพื่อนได้หลายคนเลย วิธีเล่นก็คือเราต้องทอยลูกเต๋าสร้างบ้านสร้างแลนด์มาร์ค ถ้าใครมีบ้านเยอะที่สุด มีเงินเหลือเยอะที่สุด ถือว่าเป็นผู้ชนะเลยนะ แต่ตอนนี้เกมเศรษฐีกระดานเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์แล้ว ก็สนุกไปอีกแบบนะทุกคน อันต่อมาทุกคนต้องเคยเล่น เรียกว่ากระโดดยาง วิธีเล่นก็คือให้เพื่อนสองคนมาถือยางให้ตึงทั้งสองข้าง แล้วให้เพื่อนคนที่สามมากระโดด จะมีหลายด่านมากตั้งแต่อีตาตุ่มยันอีสูงสุด ถ้าใครโดดด่านไหนแล้วโดนหนังยาง ถือว่าแพ้ ต่อมาอันนี้ทีเด็ดเหมือนกัน เรียกว่าเกมดีดลูกแก้ว วิธีเล่นก็คือเรากับเพื่อนต้องขุดหลุม แล้วดีดลูกแก้วยังไงก็ได้ให้ลงหลุม ถ้าดีดลูกแก้วไปโดนของเพื่อนได้คือชนะ อันนี้สนุกมาก ต่อมาอันนี้เหมือนเกมเสี่ยงดวงเหมือนกัน เรียกว่าเกมหมุนไข่ คือเราต้องหยอดเหรียญแล้วก็หมุนให้ไข่ลงมา ต้องเสี่ยงดวงว่าเราจะได้อะไรข้างใน สมัยนั้นน่าจะแค่ฟองละบาทเดียว แต่สมัยนี้ก็ยังมีตู้ไข่แบบนี้อยู่นะ แต่ว่าตุ๊กตาข้างในก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ก็น่ารักไปอีกแบบ